สบายดีป่ะลุงพบพบส่องน้องมอสคือเก่าป่ะลุงเอ้ยเป็นยังน้องบี
ยามมื้อเช้า
ตอนเช้าๆพอน้องมอสก็ตักแตนกินข้าวเช้าลุงเอ้ย
อืมแล้วก็สิปิ้งนกอีก
ปิ้งหนุกพร้อมป่ะลุงเอ้ยแล้วก็ตำบักหุ่งป่ะลุง
ตำหง อ๋อ
เสียบหน่อยหลังจากไปซักบ็อกซีนมาอย่างบ่ได้เลยได้แต่นอนน้องบีสบายดีป่ะลุงเนาะ
สวัสดีพ่อลูกลูกเจ็บขา
จักนั่ง
อ๋อเธออย่าปักเลยอย่าปักมันเม็ดอ่าสวัสดีพี่น้องอาจารย์โอ้ก็เจ็บขาน้องมี ไปฉีดวัคซีนมาขา
น้องบีไปซักยาบ็อกซีนมาโหลดย่างบ่ได้เลยป่ะลุงเอ้ย
ย่างบ่ได้เลย
ได้แต่นั่งกับนอน
อ๋อ
เพราะว่าสาก
เจ็บแขน
เพราะว่าสากใส่ขาแม่นฉีดใส่ขาเด็กปะลุง
สักขา
แม่นซักใส่ขา
โอ
ไปใส่บ่ได้เลยเสียบหน่อยนะ
้ เจ็บหน่อย
ได้แต่นั่งกับนอนน้องบีนะปะลุงเอ้ย
นั่งก็นั่งก็นอนราคาขาเสีย เดี๋ยวพ่อขวดตะกะแตนมาทำกินก็ปิ้งนกพอปิ้งนกเขา
เป็นคนพิการไปเลยบ่
สู่ไอ้มอดกิน แล้วก็พอตั้มมะหุงน้องมอด
เป็นบ่สบายตั้งแต่เมื่อวานนี่ปะลุงเอ้ยเมื่อคืนนี่ก็หาย
เพิ่นนอนบ่ได้ตีงบ่ได้ลุกบ่ได้
แม่น ย่างก็บ่ได้ไปบ่ได้เลยนะน้องบีนะปะลุงเอ้ย
เสียขา
ได้แต่นั่งกับนอนปะลุงเอ้ย นอนก็นอนบ่แน่นนั่งก็นั่งบ่อยากได้ซ้ำ
นั่งก็นั่งบ่ได้เลยบ่อันนี้
แม่น
ขาเพิ่นอันน่ะ จะมา ฉีดวัคซีนสองเข็ม
อืมสี่สองเข้มไปสี่สาขาปะลุงเอ้ย
ฉีดใส่ขา
คนอื่นเขาก็เป็นอันนี้บ่
คนอื่นก็เป็นคือกัน
เป็นคือกันบ่คนอื่นก็
เป็นนะแต่ว่าบ่แห้งปานนี้อันนี้มันสองเข็ม
อืมน้องเอาเขาเป็นยังคือสีน้องบีสองเกมซะ
อันนั้นให้มันทันเวลาเด้
อ๋อวางน่ะบ่ได้สีบ่คนนั้น
แม่นหากได้หาเข็ม
เขาเขาได้สี่คน
แม่น
อ๋อ
เขาได้แปดเข็มเด้อน้องมีหากได้หา อืมโธ่หัวตะกะแตนทุกไปทีเรียบร้อย
อืม สุกเรียบร้อยไปลุงก็ตักเต้น
แล้วก็สิปิ้งนกได้แล้วบ้าน
อ่ะ
เออ สิปิ้งนกเขาอีกว่าสั่นป้าลุงเอ้ยปิ้งนกเขา
ไฟคือไม่แห้งเลยอ่ะ
ไปเยี่ยงเมื่อคืนเนี่ย บ่
เจ็บน้อย
แสบหน่อยลูกละโอ้ยจะมาดีป้าลุง
มีแต่หายกับหายไปลงให้ไฟทำเป็นเป็นมาสบายนะ
ไปบ่ได้แต่เมื่อคืนเลย
เมนูมอดว่า สิพาเพิ่นไปหาหมอไปลงให้ไปถามผู้สินะว่าสิเฮ็ดจังได
โอ้ สิไปอันนั้นบ่
อืม
พาน้องมีไปหาหมอบ่มื้อนี้ เออบ่หันไปหาหมอ
ไปเพิ่นว่าไปเพิ่นว่า
โอ้ย
เพิ่นอยากไปเพิ่นลงให้น้องบี
อืม มันจะไปอีกว่าซั่น อืม เดี๋ยว
จะเจ็บแห้งบ่เจ้าน่ะ
ตาด้วยอ้ายว่าเจ็บแห้งบ่โดยโดยสนุกโดย
บ่จะเจ็บแห้งบ่ โอ้ย
เจ็บขาแห้ง
ไปใส่ก็บ่ได้มีแต่หายกับหายน้องบีบ่ลงเลย
มีมีแต่หายก็หายเลย
เป็นหมอสิพาไปหาหมอบ่ลง
อืม
หายไปคืนมาเมื่อคืนนี่ก็
เออเมื่อคืนนี่ก็เมื่อคืน พอมาตาหาเยื่องแล้วก็
อืม
อาบน้ำ ก็นอน ลุกบ่ได้เลยคนแล่นหันบ่หันเนาะ
อืมคนคนดื้อพอไปบ่ได้
คนจะจอมแสบไปไปบ่ได้
เออ
แต่ยังน้อยก็คือกันสี่สองเข็ม
เออ
ใส่แขนใส่ขาแล้วก็ไปบ่ได้คือกันอีก
<laughs> คนคนดื้อไปบ่ได้บ่
เออ คนดื้อ
คนดื้อไปบ่เป็นลุงเอ้ย
ก็แล่นมันอยู่ไปเศร้า
แม่น
แล่นปุบปับปุบปับปุบปับ มามนอนตาพอเด้อ พอยซ้อมหุงตามสบายกินเด้อ
อืม พอเช้าคงนั่งนอนถ่า
อ่าเอื้อยไปซอยงานเขาเจ้าละเด้นะ
อ๋อ
เยี่ยมไปนะไปผูกแขน
มันเหยียบไปซอยงานก็จะผูกแขนไปลุงเอ้ย
ไปผูกแขน เหลือแต่น้องมี่ ก็พ่อแล้วก็แม่แม่ก็จะไปผูกแขนกันอีก
อืม อืม
เออ
เออ
ผูกแขนแต่งไปลูก
กินแล้วโลมีปิ้งนกปิ้งนกอะ ถือไผ่แห้งพูด <laughs> แล้วกลัวตักแตนแล้วก็ตำบักหุ่งพอน้องมอตำสุกินมาลงไงมากินกันเด้อปะลุงแซ่บๆมื้อนี้
บ่ต้องมัดเข้าคั่วมันนี่
พอน้องมอเขากลัวเฮ็ดกับข้าวสุกินมื้อนี้ปะลุงไง อืมกินแล้วปะลุงไง
อ้าวอ้าวสวัสดีพี่น้องกินข้าวกับ
กินสองคนมื้อนี้น้องเยี่ยมกะ
น้องมอดสองคนเลยมั้ยเนี่ย
แม่นน้องเยี่ยมไปซอย เวีย
ผูกแขนข้าเจ้า ก็แม่น้องมอดกับไปผูกแขนข้าเจ้า อืม
สบายดีปะลุงกินข้าวนำกันเด้อปะลุง
อ่า <coughs> แซ่บๆไป อ๋อปีกนกไป เงี้ยขึ้น อืม เป็นกรรมอะไร ตำ
คือแดงครับแท้
มาเอาพริกเจ็ดเป็นหน่วย อืม อืม เค็มเบอร์ เรื่องปลาไหล
เดี๋ยวก็บ่กิน
อืม เดี๋ยวผมกินเขากินสองคน อืม
นะ
เอาอืม
เดี๋ยวจะพาแสบหน่อย ครับแม่พาบ้องหมอไปลงไง น้องบิวสบาย
ยิบขาแห้ง แล้ว อืม เดี๋ยวที่เขาที่ถึงบอกเอาเร็ว ที่เบียร์บอก
สบายดีป่ะลุง
นี่เขายังมาเช้า คนมันก็คั่วมันเลยตำหง อืม ตักแตน ปัญหาก็คืออะไร มันติดแถว
ไปอยู่ไปหางอยนะ
อืม อ้าวฉัน
ไปอยู่กัน
ปะเปียว
ไปมื้อ
หาทำมาคำพุทธานรู้ ไปบรรพุทธานนะคำ ไปพาไปหางมหอยมัน
พาอีเมไปหาก่อนไปอย่างไป
ไปหายัง
หาหมอ
เรียนไม่ค่อยสิ
ไม่ไหวหาไป
เจ็บขาแห้งลุกบ่ได้
มาเป็นยิ้มโอ๊ย
โอ้
ยิ้มมาเลยพวก
อืม ไม่ใช่ข่าวหรอกวะ
เดินเขาเด้อ อายุ
แล้วว่าคันที่ไปขายน่ะไป
อืมแล้วไปขาย
บ้าว่าจุ่มหาหอย หอยเนี่ยมันมีใจหอยสลิบะ
ไปหาหาหาขาย
อืม
หอยเนาะ
คันบ่คันบ่ไปขายแล้วบ่ไป
หาขายหาขาย
หาขายไปหาขายกับมึงปะ
เออ
เฮ้ยไป
โอเค
ดีแล้วก็ไปไปน้ำต้มหอยกิน
อืม
ต้มหอยจำแจ่ว
บ่ายจังมาเนาะ
ก็เอาเจียว
กูละสี่โมงกูละ
ปลาตัว มื้ออื่นไปขาย
อืมคำไว้
ไป
เตรียม
อยู่ว่ากันสิไปบ่
อืมกูขายแล้วมันละ กินข้าว
แล้วพุ่นละ
เขาอยากไปหาหอยผมเลย
เขาไปเอาหัวเด็กเป็นสอบ
นึกใหญ่บ่กินข้าวแล้วบ่ทัน
นี่ขายแล้วเสร็จนิ้ว
เข้ามาไหม
กินแล้ว
เอา
ว่าจะไปโรงเรียนกินแต่เช้า
ไปไปทำเงินนะ
บ่ไม่ได้ไป
ลงไปดอกกินมาลงไป
ทิศหน้าจังสิไปวะ ทิศนี้ได้ไปแต่มือเดียว
ลุงแจกนี่เป็นเขาเนาะได้เพราะโรคโควิด
เขาก็บ่คนมากก็บ่ คนมาหน่อยเขาก็ซ้อนหน่อย
เป็นหยุดๆเนาะ
คนเขา
มันยังบ่ทันนั่นน่ะ
เขาตื่นโควิดเขาก็เลยบ่ไป
อืม มันคุย
เพื่อนในขาโรงเรียนน่ะก็ติดอยู่เนาะ
ขอบคุณปกติเนาะ
อืมเขาลงแค่เพื่อนเพื่อนใหม่เนาะ
อืม
อืม
มันข้างขายอ่ะ
แล้วก็เพื่อนอันตนาห้านเอียน
อืม
นี่ฮัท
ห้านนักติ
อืมเข้าว่าถามครอบครัว
คือจ้างได้ปิ่ง
โอ้คุณแม่ก็นาน้มาเถอะวะ
โอ ย ของกล่อง
อืมไปใส่
นี่นะ
ใส่
พอลืม
เดี๋ยวเกลือ
อืม
โอ้ยสมพอ
มันยังบ่แซ่บเนาะ
อืม
ลืมใส่เกลือปีกนก
กินอะไรเลยแล้วมันกินจานนะหมอเข้มๆก่อนนะว่ะ น้ำมันเล็กกระบวยเลย
ปีกดูโพใส่เกลือ
ลืมโอ้ยังงูอีกบาทนึงไม่อ้วน ยังหนูบาทนึง พวกกะเพรา หัวตะกะแตนเนี่ย นี่แน่ ปิ้งนก ตำบักหุ่ง
ที่แม่ไปเลย
เพื่อผูกแขน
เขาไปเล่นโซเลยกินยังไงนะ
จ้าเป็นกลุ่มกูอยากว่า
มันมาขยะไว้ใช่ปะ
ฮอนนำมาก็รับอีกคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องมอสนะเด้อปะลุง
อ่ามาเด้อพี่น้อง
สบายกินหนาปะลุงสบายดี